อื
กระตูบเราไปหมดเลย
ม
เอาเงินไป
พายุเมื่อคืนนี่บ่เนาะ
อายุเมื่อคืนนี่พี่น้อง ไปเลยกระตูบ นี่
โอ้หลังคาแล้วก็สี่พังถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเด้อ
รูปปะ ถ่ายรูปเด้อโอ้ยเนาะลูกสาวให้พี่น้องเอ้ย คนมีหมวกกันน็อกเด้อมันเปลมีหมวกกันน็อก
เด้อไปเด้อมาบ่ทันได้นี่
บ่ทันแน่นอน
หนึ่งสอง
โอ้ยเอาถ่ายคลิปเด้อเด้อ
ฮึบ
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกูแจว่าเราเคลื่อนมาพอ
อ่ะโอเคอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
วันนี้พบมาเจอกับช่องแม่น้องเปลตอนเช้าๆเด้อมาเนี่ยเด้อ
นี่บังลูกมันดู
อืม
ไป
มานี่ไปมอเตอร์ไซค์ให้พี่น้องเอ้ยมานี่
มาดีเด้อพี่น้องเด้อ
รถดูจวัน
เดินดูจะวัน สบายป้าลุงเลยวะ บางในผมนะ
สวัสดี
เออเนาะใช้เกือบจ้ะนะ
เกือบเอีย
เกือบเอีย
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
บ่บ่บ่ได้ออกหรอก
มามามากุญแจมาเด้อเด้อไป มาเด้อพี่น้องเด้อไปส่งคนน้อยก่อนบัดนี้
ไป ฝนตกรอบเช้า
น้องๆไปโรงเรียนเอากระเป๋าเด้อ
ฝนตกรอบเช้าแม่พี่น้องเอ้ยผ้ากระดังหึงอยู่ตอนนี้
อ่า ต้อนกันไปเอา
ไปพี่เบลขึ้น
ไป ขึ้นมาลูก
อืมไปเด้อแม่พี่น้องเอ้ยอัดสามอัดสี่เหมือน
กระเป๋ากระปลดออกก่อน เออให้แม่เจ้าหิว
ว่า พอน้องเปลวเพิ่นจะจะไปเอารถเนาะแม่น้องเปลวก็ต้องไปเอามอเตอร์ไซค์กลับเข้ามานะแม่พี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปเลย
ไปไป
<laughs> เฮ้ยใหญ่ อ่ะ
ถือดีๆเด้อเกิบเด้อ
เหยียบนิดนึงอ่ะ
กระตกเลยเฮียเด้อได้ผมบ่ได้จอดได้
ต่อไปเฮียอะไรวะ
ไป
ปะก็
ไป
ปะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ก็
พอแล้วบ่
พร้อมแล้ว
เบื่อแต่ก็มาเสียตัวเลย
พร้อมแล้ว
เอานอน
พอแล้วบ่
พร้อมแล้วจะจะ
ขอเสียงแน่
พร้อมแล้
ขอเสียงขอเสียง
ว
มาแล้ว
เออ เฮ้ยคือบุไป เฮ้ย
เนาะเนาะไป
โอ้ฝนตกน้อมคืนนี่
แม่นตกรับเต่า
เอ อโต้เอ้ย
ที่ว่าสิบ่ได้พาเด็กน้อยไปโรงเรียนให้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าฝนตกเช้า
ตกได้นี่
โอ้ยระวังแต่พระราชแต่ลูก ว่าเนี่ยแต่พระราช เฮ้ยพี่น้อง ยานแต่ล่มแล้ว ทางเปื่อน
ทางเพื่อนเนาะ
ทางเปื่อนรถรถรถแบบนี้มันเล็งไปมันน้ำโพหยอกหยามันอย่าพลาดเลย โอ้โหโอ้ขี้ต้ม
แล้วก็ไปนี่ก็บ่ได้เพราะว่ามันติด
แม่
เอาเพื่อน
ไปเอายางนอนมันไปฮอด
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาเนี่ยเนาะ
พอดีฝนตกพอฝนตี
จะมาตกอยู่จากเนาะตกอยู่ซิโนอีกจ้ะ เปียกกันอีกแน่นอนเลยพี่น้อง
แม่มามานี่ใครลูกมา ลงมา
เมื่อวานนี่ก็ไปรับสาวๆเพิ่นกับทั้งพายุทั้งคน
เอาเอาเบิดเอาว่า เอาส่งทางนั้นบ่
เอาเบิดได้ละ
ฮะ
เอาเบิดแล้ว
เออ
กระเป๋านั่งอยู่ข้างหน้า
ฮะ
กระเป๋า
อยู่แม่
เป่าอยู่เลย
อีวิว
เอาเบอร์ได้เลย
กระเป๋าก็อยู่น้ำเบาะเลยทีละ
เออเนาะใส่น้ำเนาะ
อย่าลืมดิ
อืม
หลายอย่างเท่านั้น
บอกให้แม่เหยียบได้ค่ะนะ
เหยียบไปเลย เหยียบแล้ว
เดี๋ยวฉันมาเหยียบตีนกันสิ <laughs> มาเปิดเจ้า
เฮ้
อ่ะเออ
ก็มาก็ได้ด้านหน้าด้านหลังอยู่เห็ดพอดีแบบเฮายันล่มมานะให้พี่น้อง กลับคืนนะแม่ เดี๋ยวซึกหนักเมื่อไรพี่น้อง ในประกาศสิมีลมไหมเนาะพี่น้องแม่ต้องเติมสต็อปกันเด้อ เอาอีกแล้ว ที่เดินยามเช้าโอ้อากาศเย็นไปพี่น้องเอ้ยฝนตกเพิ่งเช้า อย่าบอกนะว่าตกอยู่ซิโน่อีกนะ <laughs> เปียกแน่นอน แม่ต่างก็ว่าได้ออกมาจากเนาะตากไว้อยู่ในลาว
ใครอะ
ลืมอย่างหนึ่งไอ้เบลลืมชุดเจ้า แช่ถุงยางไว้น้ำโซฟา อุ้ยสุดเปลี่ยนแล้ว
เมื่อวานนี่แม่ก็ไม่ได้ใส่เนาะ
แม่นว่านี่ก็ลืม อ่ามาฮอดบ้านสีเอ้ยบ้านพี่น้องเอ้ย มันอยากลงไปเด้อไปพี่น้องได้ยินเสียงเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้รับส่งลูกด้วยมอเตอร์ไซค์เนาะรอบเช้าไปพี่น้องเลย ปกติจะไปรถไกลตอนเช้าๆแต่ที่นั่นค่ะ ลมแรงของเนาะ เอาแม่ เช้าๆเนาะให้พี่น้องไว้เริ่มไปกันแล้ว แม่น อ่าการจะหอดแล้วเนาะ เรียน จอดเรียน โอ้ยรถรถรถไป นะคะชื่อเกิดให้น้องเปลวความได้นี่ เมื่อว่าได้เกิดเฮียให้พี่น้องเลยเป็นนอน วันนี้ฝนมันก็ตกแห้งแน่แม่ก็ไม่ได้เบิ่ง เมื่อแบบอย่างเดียวนะ นอนเมื่อหาเกิดนี่เอ้ยสั่งไปเนี่ย อยากลงไปพี่น้อง ไปฮอดเรียบร้อยยังบ่ฮอดโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียนเข้ากันไป
มากินข้าวก่อน วันนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้
มาสั่งไหม
แม่ไปชื่อเกิดไปแม่
ฮะ
เกิดเอีย
เกือบเอีย โอ้ เอาตัวไปหิวมันบ่ล่ะ มันก็รุดแต่เนาะ ไปเบิ่งไอ้รองเท้าให้เพิ่นกันเด้อให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสองพ่อลูกขุมเบิ่งยังอันนี้
ฮะ
ขุมเบิ่งยัง
โอ้พายุเห็นแล้วพี่น้องเลย
ฮะ
พายุถล่มหนัก เยือนหมพัดกระตูบแล้วไปหมดเลืย
อ ม
เอาเยี่ยมไป
พายุเมื่อคืนนี่บ่เนาะ
อายุเมื่อคืนนี่พี่น้อง ไปเลยกระตูบ นี่
โอ้หลังคาละก็สิปังงังอยู่นี่
ไปเบิด <laughs>
โอ้กระตุกบ่พัดให้พี่น้องเอ้ย
ไปไปเลย
ป้าสงสัยจนแห้งอีหลีเนาะ
แม่นให้ มันเฮ็บกระตกลายเลย
หลังคาจน ออกไปเบิดให้พี่น้องเอ้ย
มันเฮ็บมันตกเมื่อคืนนี่ก็มันเฮ็บตกน้ำ
อ่า
แน่นอน
แม่นมันเฮ็บตก
ถือว่าแห้งเติบเสียเนาะ ห้ามบ่ได้ยินรอบเช้า <laughs> ขับหลังคาเคลื่อนไปคือสิบ่ฮู้หยังเลยได้เนาะ
นะ
ป้า
เอากินข้าวก่อนจังหน่อยเนาะ ก็เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะมันยิบเอามันเป็นกาว
จะต้องให้ไอ้ว่าเสียงเข้าไปเบิ่งซะแล้วเนาะ ว่ามันไปแห้งหรือว่าไป ซำไรหลังคาเรา
ไปไปเบิ่งซื่อๆนี่แหละ
ไปเบิ่งซื่อ
บ่ได้หรอกบ่กล้าปีนหรอก
<laughs> ไปเบิ่งซื่อๆนี่แหละเนาะเฮ็ดได้ซะ
เบิ่งซื่อๆนี่แหละ
โดย
โยมว่ามื้อนี้มาอันนี้พี่น้อง มารถจักรได้กิน พอดีให้ แม่ น้องเปลล์มานำแล้วเอาเพิ่นเอารถจักรเมื่อแล้วเชียงก็สินั่งรถสองแถวลงไปสวรรค์ ว่าเอารถเขาอู่เมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้เอาอยู่ ไปถึงมื้อนี้แหละ ที่นั่งรถสองแถวเข้าไป หาทางน้องเมย์น้องมาอีกมันขึ้นบ้านใหม่แล้ว
อืม
แขนทางน้องเพิ่นก่อน ไปได้ความยินดีนำก่อน
ถ้ารถสองแถวคือสิบ่ทันดอกเนาะ จะได้ขี่รถตุ๊กๆอยู่
ตุกๆกับสองแถวก็บ่พอกันแต่ว่าสู้สองแถวบ่ได้หรอกตุ้มมันซ่า
บ่
มันเล่นซ่า
อ๋อ
สองแถวมันรถใหญ่เด้ เอาได้อยู่ดอกเนาะนั่งสองแถวกันได้ไป ไปเที่ยวเลย
ร้านกับข้าวให้พี่น้อง อันนี้เพิ่นฮ้อง หวานเงินหวานทองเลยนี่ ถ้าผู้ใดปลูกแบบว่ามันกูดสินะจะหาเงินได้นี่เพิ่นว่า ถ้ามันบ่กูดน่ะคือสิบ่มีเงินว่าซั่นอันนี้ว่าบ่มี <laughs> มันบ่กูด อันนี้เพิ่นฮ้องหวานหยังก่อน ดีได้นี่เนาะนี่ก็ เป็นแบบไอ้หยังก็ แต่ละความความเชื่อของแต่บุคคลเนาะให้พี่น้องเอ้ย โอ้หยังซะอันนี้เนาะ อันนี้เพิ่นฮ้องหยังเด้นี่ คักแท้ เอ้อเพิ่นฮ้องหวานหยัง
บอกได้เนาะ
เออ บ่แม่นอันนี้บ่มันคนละพันธุ์กันบ่ โอ้คักแท้เนาะ แข็งๆนะให้พี่น้องกันน่ะกรอบๆแบบนึงอะนะ แข็งแล้วบ่ได้อ่อนเด้อนี่นะ เออเพิ่นฮ้องหวานเนี่ยเนาะนี่เนาะ อากาศฝนตกไหมพี่น้องเลย คิดว่าสิบ่ได้มาโรงเรียนแต่เนาะสองสาววันนี้ก็ได้พอดีพ้นหยุดไหมพี่น้องเลย มาก่อน
เออมัน
เรามาถึงโรงเรียนแล้ว
มันบ่ทันนะที่
มันทันอยู่ดอก เป็นไงครูแต่ละเขาห้องเดียวทันหอดแปดโมงเป็นไรอ่ะ <laughs> ตาแห้งกว่าได้เติบ
อ่า
เฮ้ ยอ่ะพอ น้ำน้ำพอ เย็นขนาด
ถุงน้อง
นี่
อันนี้
อ่ะดูอ่ะ
หนาว
ไปดู ไปใช้ไอ้อานนท์มาแต่บอกอานนท์ ฮะ อ่ะเจอแล้ว
ไปไปเข้าไป
อ้าว
เอาน้ำใช่ไหม
อ้าวเห็นยังอ่ะน่ะ
มันมีน้ำอยู่
ฮะ
อ้าว
ไปไปเข้า
น่ะ อ้าวเพิ่นเป็นยังเห็น <laughs> ฮะคือเป็น
คนงามไปถ่ายรูปนำเราซื้อเนาะ
เนาะ เราถ่ายรูปถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
พาไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเด้อ
ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปเด้อโอ้ยเนาะลูกสาวให้พี่น้องเอ้ยให้เป็นแท็กซี่โดน <laughs> คำว่าแม่มานะไปเอากับข้าวไปให้ครู เอ้ยเนาะ ถ้าว่าแม่มาส่งรอบเช้าแล้วมันจะเป็นแนวนี้นะให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะ ประมาณนี้แหละพี่น้องแบบว่าอยากเมื่อนะอยากเมื่อนะแม่นะว่าอะไรก็ได้ <laughs> ใช่ไหมมาส่งตอนเช้าคือว่าชูเป็นแต่อยากมาดอกมาแม่นี่เนาะ <laughs> ไปกันเด้อเด้อบ๊ายบาย
บาย
ตั้งใจเรียนเด้อ โอ้เนาะ อ่ะวันนี้ก็สิไปไปส่งทั้งพ่อเพิ่นบัดนี้
เป็นทั้งลูกทั้งพ่อวะ
ส่งทั้งลูกทั้งพ่อมื้อนี้ ส่งลูกแล้วไปส่งพ่อต่อให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาเลยอยู่ซิโน่เพิ่นได้ทั้งพ่อวันนี้ อ่า ไปไปห้ามพบไปเจอกันอยู่ซิโน่เพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ฮอดสิได้เปียกปอนนะมื้อนี้
โอ้ยเนาะ แท้
เออ หากว่ายามนาเนาะฝนนี่ก็ได้ แห้งเขาแห้งเขาเด้อเนาะ ยับเข้ามาพี่ยังแห้งเขา ฉันได้หาแวะฉันได้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำฝนก็ได้หมู่ไว้ได้แบบนี้
ไป ไป แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วให้พี่น้องไว้ผมเห็นแล้วอ่ะใหญ่ เปียก <laughs> เปิ้นไม่หมวกกันน็อกเจ้ามันเปลวมีหมวกกันน็อก อ้าวตกยังเป็นไงเข่าให้พี่น้องเอ้ยบัด
แล้วเนาะ
เก็บบอลกันบนสองสามปีแต่ว่าห้ามไปส่งลูกก่อนเนาะให้พี่น้องเลย ส่งลูกทัน
แม่ก็ได้แบบนี้ก็ได้
อ่ะ
แม่ก็
แม่ว่าไรดีเจ้าค่อยนะ <laughs> เจ้าไปได้แล้ว <laughs> เขาแพงขนาดให้พี่น้องเอ้ยบาทเด็ก โอ้เป็นอีกครับ
แล้วเจ้าคันมาเด้มันเจ็ดโมงแต่มันตก
บอกอ๋อ อ่าหลบคนกันให้พี่น้องว่าได้วะ เย็ด
อ่า
ให้ก็ไกลต้องน้ำบาท อุ้ย ต้องแพงอยู่ดี
ก็
นะหน้าแดกก็ตรวจ ทั้งหนาวทั้งฝนเลยพี่น้องเลย ฝนตกแห้งขนาดเลย จากจากลงหมด เป็นได้ไหน
ทดสอบไปแท้มันนี่บ่
ทดสอบพี่
อ๋อทดสอบไปก็ งั้นเข้ามาในพี่เปียก
อยากบ่มัว
จ้างน้อยก็ไปส่งข่อยอยู่รถโดยสารก่อนใครเนาะ มาตกนัดเลย
ลัดทางเลย เหรอ
พอต้นงบอยู่ข้านเพิ่นนี่แหละหน่อย ไวเด้
เจ้าเจ้าของเพิ่นยังบ่มา เพิ่นยังบ่เปิดไงพี่น้อง อ๋อ
ตกนักได้คืนเนาะ
แม่น
ตกนักแฮง
จะทอดหัวมาอยู่บ่
ก็ทำเมื่อเยอะ
แม่นอยู่บ่ โอ้ยมาทอดหัวรอบเช้านี่บ่แจ๊ก
เมื่อเยอะ อ๋อมันมักมาแห้งเขาแห้งเขา
บ่ได้คิดว่าสิหยุดพอนี้เนาะ
เดี๋ยวกันมาตกช่วงเช้าเหรอ ประมาณช่วงบ่ายๆเที่ยงแดดมันก็แห้งแล้ว ไอ้เนาะ
อย่างน้อยก็หยุดแล้วก็ให้ความฮอดเพื่อนคันก่อนใครอยู่
อยู่การก่อนเนาะ
โอ้ วานนี่แข่งฝนเมื่อประมาณนี่แหละวานนี่ฝนตกวานนี่นะ แข่งฝนเมื่อวาน ลูกนอนเฉยอ่ะ ถ้าไงเวลนอนน้ำเฉย
อ่าก็แห้งเนาะ
มืดนะ อยู่ฝั่งไทยตกอยู่บ่ให้พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคจะน้องให้พี่น้องเนาะให้แม่น้องเปลวลบผ้าลบฝนกันเด้อให้พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็จะขอลาก่อนเด้อ กล่าวเข้ามาสบายดีเนาะเดินทางไปใส่มาใส่ให้ปลอดภัยเด้อให้พี่น้องฮอดเทือนฮอดซานเด้อเนาะอ่าสำหรับวันนี้สบายดี